สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเรานะครับก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับอาชีพค้าขายออนไลน์กันนะครับ อยากรู้ว่าทำไมอาชีพนี้ถึงเป็นที่นิยมในช่วงนี้ ไปดูกันเลยดีกว่า และสาเหตุนะครับที่พวกเราเลือกที่จะนำเสนออาชีพค้าขายออนไลน์นะครับ เนื่องจากในสถานที่เราอยู่ณตอนนี้นะครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมในแต่ละครั้งนะครับ การเดินทางออกไปจับจ่ายใช้สอยสินค้าอุปโภคบริโภค เป็นไปได้ด้วยความยากลำบากครับ
ณสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีการระบาดของโรคโควิด -19 รัฐบาลจึงมีนโยบายให้ลดการพบปะพูดคุยกัน ลดการออกมาจับจ่ายใช้สอยข้างนอกครับ อาชีพนี้จึงเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์อย่างมากเลยครับ
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ นิสิตนักศึกษาใช้วิธีการเดินทางโดยการใช้รถจักรยานยนต์ และเส้นทางหลักที่ใช้ในการสัญจรนะคะ เป็นเส้นทางที่ใช้ในการข้ามจังหวัด ซึ่งมันทำให้มีรถบรรทุกสัญจรไปมามากมายค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบอาชีพค้าขายออนไลน์กันนะครับ อยากรู้ว่าอาชีพนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
ชื่อเลยค่ะ ขายโมจินะครับ ขายมาประมาณ3-4 เดือนแล้วค่ะ ทำเพื่อหารายได้เสริมค่ะ ก็ได้รายได้เสริมระหว่างเรียนค่ะข้อเสียก็คือรายได้มันไม่ค่อยมั่นคงเพราะว่าลูกค้าไม่แน่นอน
What a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces.
จบไปแล้วนะคะ กับการสัมภาษณ์ผู้ประกอบอาชีพค้าขายออนไลน์ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ